สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว อินโฟเควสท์ นะครับวันนี้อยู่กันกับผมชัยรัตน์ผู้มาลาอีกเช่นเคยนะครับกับรายการของ Exclusive Interview นะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเจาะลึกปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าภายหลังจากเสร็จสิ้นฤดูกาลประกาศผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยก็พบว่าหลายบริษัทจดทะเบียนเนี่ยได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจนะครับในประเทศที่ชะลอตัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ก็มีอีกหลายบริษัทเหมือนกันนะครับที่มีผลประกอบการออกมาเติบโตได้ดีโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกนะครับเพราะนอกจากจะได้รับประโยชน์นะครับจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นของตลาดโลกแล้วเนี่ยก็ยังได้รับปัจจัยสนับสนุนนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยนนั่นก็คืออานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกนะครับกับอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ส่งออกข้าวโพดหวานแปรรูปนะครับนั่นก็คือบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนนะครับหรือที่เขาใช้ตัวย่อว่า SUN ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับที่งบไตรมาส2เนี่ยเติบโตค่อนข้างดีเลยนะครับแต่จะดีต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนเดี๋ยวเรามาหาคำตอบในเรื่องนี้กับผู้บริหารไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับดร.องอาจ กิตติคุณชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชนครับสวัสดีครับดร.ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ครับช่วงนี้ต้องบอกว่าธุรกิจส่งออกนี่ค่อนข้างแบบเข้าสู่
ครับ
การเติบโตอย่างสดใสเหมือนกันนะครับดร.เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลประกอบการไตรมาสที่2ดูแล้วออกมาเป็นยังไงบ้างฮะอธิบายให้กับคุณผู้ชมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นก็เป็นไปตามแผนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีท่ามกลาง การบีบรัดของในเรื่องโควิดนะฮะก็ถือว่าเราก็ผ่านพ้นมาด้วยดีนะครับแล้วก็การส่งออกในเรื่องอาหารเนี่ยถือว่าดี
ครับ
ทั้งในเรื่องของไตรมาสที่2เนี่ยถือว่าเป็นฤดูการผลิตของเราด้วยเลยโดยรวมแล้วเนี่ยว่าเป็นไปตามแผนงานที่เราวางไว้
ครับ ครับ
ในส่วนนี้สัดส่วนต่างนะครับเราส่งออกประมาณ 70-80% เพราะฐานของเราเดิมเนี่ย 100% เราทำส่งออก
ครับ
แต่ช่วง3ปีหลังจากเราเข้าตลาดเราเห็นโอกาส
อืม
ตลาดในประเทศแล้วก็อาหารสุขภาพอาหารพร้อมทานอาหารที่ราคาไม่สูงเกินเราเริ่มทำตลาดในประเทศซึ่งเติบโตมาเป็นผลที่ดีมากนะครับ
อืมครับ
ณขณะนี้นะครับเราก็ส่งออกไปประมาณ 50-70 ประเทศทั่วโลกนะครับ
อืมครับ
100 รายลูกค้าถึง300 รายลูกค้าแต่ณขณะนี้หลังจากโควิดมาเนี่ยความต้องการทางด้านอาหารเพิ่มสูงขึ้นอย่าง มีนัยสำคัญ
อืม
ในปีที่แล้วปีก่อนเนี่ยวันหนึ่งเราทำได้วันละ300 ตัน
อืม
ของวัตถุดิบ
ครับ
ตอนนี้เราทำได้วันไม่ต่ำกว่า500 ตันแล้ว
โอ้ครับ
ดังนั้นในเรื่อง เพิ่มขึ้นจาก300เป็น500 ตัน
ครับ
ในส่วนอันที่2ลูกค้าในต่างประเทศเดิมนะฮะ โซนของใครของมันนะครับต่างคนต่างทำเช่นในยุโรปเขาก็ทำใช้ของเขาเอง
อืม ครับ
ในอเมริกาเขาก็ทำใช้ของเขาเอง
อืม
ในเอเชียเราก็ส่งในญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันของเราเอง พอมาเจอเรื่องวิกฤตโควิดแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญมันไม่ใช่เป็นเรื่องโควิดอย่างเดียว
อืม ครับ
เรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร ลูกค้าในโลกนี้เริ่มคิดแล้วว่าจะ supply หาผู้ที่ส่งให้เพียงแค่รายเดียวเนี่ยไม่พอจะต้องเริ่มมีการกระจายความเสี่ยงอยู่
อืม ครับ
พร้อมๆกับการซื้อที่ต้องมีการซื้อที่สม่ำเสมออย่างต่อเนื่องไม่เหมือนอย่างในอดีตนะซื้อเมื่อต้องการ
ครับ อืม
นะณขณะนี้ไม่ใช่แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำนองเดียวกันนะครับ คนเริ่มบริโภคอาหาร
ครับ
ที่มีเรื่องของสุขภาพมากของเราเนี่ยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็เลยกลายเป็นว่ามีการเติบโตที่สูงขึ้น
นี้ในช่วงที่เหลือของปีแล้วฮะให้ดรวิเคราะห์หน่อยฮะว่าเทรนด์โมเมนตัมเนี่ยจะยังดีต่อเนื่องอีกมากน้อยขนาดไหนมีตัวแปรอะไรบ้างครับดรที่จะเข้ามาสนับสนุน
อันแรกก่อนนะครับใน Q ที่3เนี่ยถือว่าเป็นฤดูการผลิตของเรา
ครับ
นะครับเป็นฤดูการผลิตของเราถือว่าได้อานิสงส์ในเรื่องของพืชเกษตรของเราวัตถุดิบอุดมสมบูรณ์นะฮะ
อืม
quarter ที่3เนี่ยก็ส่งผลจาก quarter ที่2มาก็คือค่าเงินบาทมันอ่อนมันส่งผลมาตั้งแต่ไตรมาสที่2ไม่ใช่ไตรมาสที่1นะฮะไตรมาสที่1เรายังปิดไว้อยู่ที่30บาทเราทำ
อืม
average costing ของเรา US ดอลลาร์ไว้อยู่ที่30บาทแต่ไตรมาสที่2เราเริ่มได้ประโยชน์แต่ส่งผลมาไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ล่ะอาจจะเป็นช่วงปลายฤดูแต่วันนี้ที่ซันสวิตเองเนี่ยใช้เทคโนโลยีการเกษตรโดยเฉพาะพวก
ครับ ครับ
smart farm อุปกรณ์การเกษตรต่างๆที่ทันสมัยทำให้ฤดูกาลเริ่มหายไปปลายปีก็ยังถือว่าเราได้ผลิตตามปกติแต่ช่วงนี้เรากำลังพยากรณ์ว่าค่าเงินบาทยังคงไปส่งทางด้านอ่อนอยู่
อืม อืม
ฉะนั้นเลยเป็นว่าโอกาสเหล่านี้ ดีสำหรับของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับต่างประเทศก็ยังคิดว่าต้องมีการสั่งซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นในอดีตสั่งเท่ากับเท่าที่เขาต้องการใช้แต่วันนี้สั่งไว้สำรองไว้ด้วยก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่สำคัญเกิดขึ้นสรุปแล้วในปลายปีไตรมาส
ครับ อ๋อ ครับ
3น่าจะดีอย่างน้อยเป็นไปตามแผนถ้าดีกว่าแผนเดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งรอบ2นะฮะครับ
<laughs> ครับดูสัญญาณแล้วก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ใช่ไหมครับดรตอนนี้
ครับผมครับในส่วนหนึ่งถ้าสิ่งที่น่าเป็นห่วงอาจจะมีนะฮะ
ครับผม อืม
วันนี้ประเทศไทยเราตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยค่าเรือค่า freight สูงมาก
อ่าครับใช่
ขาดแคลนเลยนะตู้คอนเทนเนอร์เรือ freight ทั้งหลายเนี่ยสูงขึ้นมาเป็นหลายๆเท่านะฮะแล้วก็ขาดแคลนด้วยอันที่สองนะครับภาชนะบรรจุต่างๆเนี่ยเริ่มมีราคาที่สูงขึ้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็ชดเชยกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ
อืม
การที่จะต้องทำงานภายใต้สถานการณ์ที่ต้องควบคุม ปกป้องแล้วก็ป้องกันในเรื่องของโควิดทำให้การทำงานเนี่ยฝืดและไม่สะดวกสามสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคอยู่แต่ก็ถือว่าเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเราจะต้องทำให้
ครับ
การประกอบการของเราเนี่ยต่อเนื่องอย่าให้มาติดขัดในเรื่องเหล่านี้ณขณะนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราดำเนินการอยู่ ปลอดภัยดีครับ
อ๋อโอเคครับอย่างนี้ผมขออนุญาตย้อนมาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนสักนิดนึงฮะดรคือดรบริษัทของเราเนี่ยมีทำ hedging คือป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่30บาทต่อดอลลาร์สหรัฐถูกต้องไหมครับถ้าอ่อนค่าไปมากกว่านี้ก็คือเท่ากับเราได้กำไรพิเศษจากตัวค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง
ครับผมอันแรกเนี่ยต้องดู policy หลักของเราก่อน
นะครับ
ทุกๆครั้งที่เราซื้อขายกับลูกค้าเมื่อลงนามในสัญญาซื้อขายเราจะไป hedging หรือไป fix ไว้ที่ 70% 50% ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 70% ในส่วนนี้ขายเท่าไหร่วันนั้นเท่าไหร่แล้วปิดความเสี่ยงนั้นไปเลยส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตอีก
ครับ อืม
30% อันที่สองนะครับเราเนี่ยทำต้นทุนทั้งปีไว้ ว่า พยากรณ์ว่าปี 2564 ค่าเงินบาทโดยเฉลี่ยตามต้นทุนเราประมาณการไว้อยู่ที่30 บาท
ครับ
เพราะว่าเมื่อตอนปลายปีกับต้นปีคงจะเห็นว่านักวิเคราะห์นักพยากรณ์นักวิจัยทั้งหลายก็ระบุว่าเราเนี่ยมีแนวโน้มค่าเงินบาทของประเทศเราเนี่ยจะแข็งมาก
อืม อืม
อาจจะมีโอกาสต่ำกว่า30 บาทด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ครับ
เราก็เลยตั้งไว้ที่30 บาทฉะนั้นในส่วนเกินทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นของแถมของเรา
อืม
เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปชดเชยข้ออุปสรรคต่างๆไม่ว่าเรื่องของเฟรตตู้แพงนะฮะหรือว่าเรื่องของการทำแล้วต้องระมัดระวังเรื่องโควิดมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลเรื่องโควิดบางส่วนแล้วก็ในเรื่องของการ
ครับ อืม
ธุรกิจที่มีการแข่งขันกันมากขึ้นเนี่ยเราไป support ในส่วนนั้นนะครับอันนี้ถือว่าค่าเงินบาท เป็นอานิสงส์ภาพบวกที่เป็นประโยชน์กับเรา อย่างน้อยนะครับจาก30 บาทไปสู่31 32 33ตอนนี้เราเองไตรมาสที่2ก็ได้ผลในส่วนนั้นบางส่วนในผลในส่วนนั้นก็มีต้องระมัดระวังทางด้านบัญชีด้วยนะครับบัญชีเนี่ยมันจะมีเรื่อง settle กันในเรื่องเหล่านี้บางครั้งเนี่ยดูในธุรกิจก็กำไรดีแต่ว่าทางตัวเลขบัญชีเนี่ยก็ถือว่าจะต้องหักจากสิ่งที่ปิดในบัญชีในวันนั้นมีกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยแต่โดยรวมแล้ว
ครับ
ค่าเงินบาทอ่อนเป็นประโยชน์ต่อผู้ส่งออกในต้นปีเราทำแผนไว้ว่า ปีนี้เราจะต้องโตไม่ต่ำกว่า 10%
อืม
ครับในไตรมาสที่1และไตรมาสที่2ดูเหมือนเราทำได้ไปแล้วนะตัวเลขนี้เรื่องปริมาณนะ
ครับ ใช่ครับ
อันที่2ก็คือ เดิมเฉลี่ยธุรกิจนี้เขาจะกำไรแค่ดิจิตเดียวประมาณ 3% 5% อยู่ในเกณฑ์นี้
อืม ครับ
ปีนี้ไตรมาส1และไตรมาส2เราเกิน 5% มันอยู่ที่
อืม
6% 7% นี้เราก็ห่วงว่าในเรื่องของไตรมาส3กับ4ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเรายังไรเสียเราต้องพยายามทำในเรื่อง percentage ของการกำไรเนี่ยให้ได้เป็นแผนของเราให้ได้ตามแผนของเราให้ได้นะครับดังนั้นตอนนี้ในแง่ของผลของแผนที่เราวางไว้ ในเรื่องปริมาณโอเคเราเชื่อว่าเราได้เป้าหมาย อย่างน้อยก็ใกล้เคียงมากหรืออาจจะเกินด้วยซ้ำนะฮะอันที่ 2บรรทัดท้ายหรือกำไรอยู่ในเกณฑ์ตามแผนอยู่แม้ว่าในเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนมากก็จริงแต่ว่าก็มีเรื่องผลทางบัญชีในเรื่องของตัวแปรทางเรื่องต้นทุนเช่นเดียวกันแต่โดยรวมแล้ว
ครับ
พอใจครับณขณะนี้ครับ
ครับมีโอกาสที่จะเห็นอัตรากำไรสุทธิขึ้นเป็น2หลักไหมครับดรมีในใจไหมฮะว่าอยากขึ้นไปแตะตรงนั้นไหม
อยากจะคุณมากที่ถามคำถามนี้
<laughs> ครับ
บอร์ดเราผู้ใหญ่เราวันนี้บอกว่าให้เราเริ่มคิดในเรื่องยุทธศาสตร์ของธุรกิจมาผสมใหม่ให้เพิ่มขึ้น
ครับ
ในส่วนนี้ก็คือเพิ่มความมั่นคงของธุรกิจ
อืม
จากเดิมเป็นเกษตร แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ในเรื่องของกึ่ง commodity
ครับ
เราได้เปลี่ยนตัวเราเป็นอาหารแล้วนะครับ อันที่สองเราขายเป็น bulky นะฮะคือตัวใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆ ตอนนี้เราเริ่มไปสู่เรื่อง domestic เรื่องของอาหารพร้อมทาน convenience อาหารสะดวกซื้อสะดวกกินนะตอนนี้เราเริ่มขยับสินค้าที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นเอามาเติม
อ่า ครับ
จะเห็นในตลาดมาพูดถึงไอ้กัญชงกัญชา เราไม่อยากจะบอกว่ากัญชงกัญชาเป็นอันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าพืชและอาหารอะไรที่มีมูลค่าสูงขึ้น ณขณะนี้อยู่ในแผนงานของเราอย่างกระฉับกระเฉงครับ เดี๋ยวผลมันเกิดมาอย่างไรมันจะเริ่มแสดงผลออกมา
<laughs> เช่น ครับ ครับ
ผมเองตั้งใจอยากจะมันเป็น2 digit ฮะแต่ว่าในส่วนนี้นะครับธุรกิจเกษตรและอาหารจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยมีเรื่องของ ปริมาณกับความมั่นคงทางด้านการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนกำไรจะเรื่องหนึ่ง digit ที่2 digit อย่างไรเสียต้องมีการทำธุรกิจที่มีกำไรนะครับปลายปีที่แล้วเรามีนโยบายว่าสร้างโรงงาน mini factory ของเรา
อืม
สัก5โรงงานทำก่อนสัก2โรงงาน
ครับ
ตอนนี้ไอ้2โรงงานแรกเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผลผลิตเดิมที่เสร็จแล้วนะฮะจะสามารถผลิตได้ต่อวันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับกำลังการผลิตได้สูงสุดถึง 100,000 ตอนนี้เราย้ายจาก
อืม
50,000 ถึง 70,000 นะครับจากโรงงานผลิตเดิมเนี่ยย้ายมา 50,000 มาทำที่โรงงานนี้แล้ว เชื่อมั่นว่าจาก
อืม
50,000 จะเคลื่อนไปสู่ที่ 70,000 ชิ้นหรือ 70,000 ถุงต่อวัน จนถึงปลายปีน่าจะไปแตะที่ 100,000 ได้
ครับ
จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของปริมาณ domestic market share เปลี่ยนไปเรื่องของสัดส่วนส่งออกกับภายในประเทศเปลี่ยนไป อันนี้สองเรื่องสัดส่วนในเรื่องของมูลค่าที่สูง เพราะว่าในประเทศกับสิ่งที่พร้อมทานเนี่ยมีผลตอบแทนที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะด้วย
อ่า
อันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ต่อมาก็คือเราทำไปอยู่ 5 ตัว 6 ตัว ตัวสินค้านะคงเห็นในตลาดมีมันหวานมันม่วงอะไรต่างๆนะครับ
อืมครับ
ต้องเพิ่มนะฮะต้องเพิ่มนะจาก 7 ตัว ปีนี้จะเพิ่มให้เป็น 10 ตัว
โอ
ฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีการก้าวกระโดดขึ้นอย่างสูงนะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งเลยที่เราใกล้ตัวที่สุด
้
จะเกิดผลจากการลงทุน mini factory ที่เสร็จแล้ว ตอนนี้เดิน run งานเต็มที่แล้ว ถึงปลายปีเนี่ยจะเพิ่มยอดได้ ถ้า 2 โรงแรกเนี่ยทำแล้วเต็มนะครับ อีก 3 โรงหลังเนี่ยจะทยอยตามมา ในส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของร้านอาหารสะดวกซื้อสะดวกทาน
ครับ
นะครับ อาหารสุขภาพจนกระทั่งอาจจะเลยไปจนถึงในเรื่องของมูลค่าสูงที่พูดถึงโรงกลั่นต่างๆ สินค้าเรื่อง repacking ของสดของอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเฟสนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราคงได้ยินว่าเราไปซื้อที่ 1,000 กับอีก 7 ไร่
อืม
1,007 ไร่
ครับ
เพื่อ เป็นการสนับสนุนในโรงงานและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะออกมาเนี่ยเราจะลงทุนในส่วนนี้อีกจำนวนหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็มีถึง50ล้านขึ้นไปเพื่อให้เป็นแหล่งรายได้ใหม่ของเราภายใน3ปีจากนี้ไปนะครับมันจะมีมูลค่าของการที่จะลงทุนพร้อมกับคืนทุนกลับมาเนี่ยอย่างชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของธุรกิจเรา สิ่งเหล่านั้นที่เราทำจะไม่ใช่เป็นแบบปลูกแบบ commodity นะครับเป็นสินค้าที่เป็นเรื่องของปานีตมีมูลค่าสูงในการส่งออกไปให้ผู้บริโภคชุดใหม่ช่องทางใหม่ครับ
ขอสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะอย่างกัญชงกัญชาเนี่ยเราต้องมีการขอ license ประเภทไหนบ้างฮะในใจบอร์ดบริหารเองจะต้องแบบ เพาะปลูกด้วยสกัดด้วยไหมหรือต้องมีการแบบปลายน้ำอย่างเดียวเลยครับดร
เราเนี่ยจะทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
อ๋อครบวงจรเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่าง ต้นจรเลยต้นน้ำตอนนี้ก็ทั้งในเรื่องโรงเรือนสถานที่ทั้ง
ครับ
indoor outdoor อยู่ระหว่างการเตรียมการ
อืม อืม
ใบอนุญาตทั้งในเรื่องของการปลูกนะครับในเรื่องของเมล็ดพันธุ์การขยายเมล็ดพันธุ์การทำวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์กำลังทำนะฮะแล้วก็ในเรื่องของโรงงานตรงกลางเนี่ยอยู่ระหว่างการว่าเครื่องขนาดไหนไซส์ขนาดไหนโรงงานควรจะเป็นอย่างไรเพราะว่าอย่าง
ครับ อืม
mini factory ของเราเนี่ยมันต้องมี GMP GAP ทั้งหลายอย่างดีมีมาตรฐานอย่างเต็มที่
ครับ
ถ้าเป็นสารสกัดเหล่านี้ก็ต้องมีมาตรฐานเทียบเคียงหรือสูงกว่าอย่างมากเรากำลัง set up เรื่องเหล่านี้นะครับทำนองเดียวกันเรื่องตลาดก็เช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็มีการติดต่อดูว่าช่องทางไหนเราจะไปอาหาร หรือในเรื่องสุขภาพหรือเรื่องยาหรือในเรื่องของเป็นวัสดุไฟเบอร์ต่างๆอันนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อพิจารณาว่าเราจะเน้นอันไหนก่อนแต่ถามว่าไปทางไหน3ตัวทยอยไปพร้อมๆกันครับ
อืม ครับ อืม จะเห็นความชัดเจนภายในปีนี้เลยไหมครับดร
ปีนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการแล้วก็จะเริ่มเพิ่ม การชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าในธุรกิจนี้นะครับภายใน3ปีของประเทศเราเนี่ยสำหรับเรามีเรื่องการส่งออกด้วยเนี่ยจะมีผลที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นรูปธรรมครับ
อ่า โอ้ครับผมก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากฐานของเราที่มีกลุ่มผู้บริโภคอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้วก็คือเป็นการต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆต่อเข้าไปให้เพิ่มเข้าไปขยายตลาดเข้าไปได้อีก
ใช่ครับตลาดต่างประเทศได้กว้างใหญ่มากเลยนะครับเรามาจากต่างประเทศพอเรามาในประเทศพวกเราจะเห็นในประเทศมากกว่าแต่แท้จริงในประเทศเพียงแค่
อืม ครับ
10-30% ของเราดังนั้นอีก
อืม
70% ของเราเนี่ยขึ้นไปเนี่ยอยู่ต่างประเทศทั้งนั้นแล้วก็ใหญ่มากครับกว้างใหญ่ไพศาลในเรื่องของตลาดต่างประเทศครับผมเชื่อว่าจุดนั้นจะเป็นจุด เข้มแข็ง จุดแข็งที่เรามีอยู่นะครับดังนั้นใน5ปีของเราผมเชื่อว่า 10% ถึง 15% เนี่ยเป็นอย่างน้อยเนี่ยจะมีการเติบโตไป
อืม
ต่อมาเรื่องของสินค้า commodity ที่เคยเป็นจะถูกกลายพันธุ์หายไปเป็นอาหาร อาหารเพื่อสุขภาพอาหารเพื่อ เสริมสร้างในเรื่องส่วนอื่นๆที่มีมูลค่าสูงผมหวังในเรื่อง2ดิจิตครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ในธุรกิจประเภทนี้ยิ่งกำไรมากๆคนก็จะแห่เข้ามามากแต่ผมคิดว่าเราใช้ศักยภาพที่เรามีเข้มแข็งอยู่ตั้งแต่ในเรื่องเกษตรพื้นฐานระบบงานการผลิตต่างๆไปส่งต่อและต่อยอดในเรื่องเหล่านี้ได้
อืม อืม อย่างนี้สอบถามหลังเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ไปแล้วฮะเป็นยังไงบ้างครับกระแสตอบรับเพราะดูเหมือนว่าราคาหุ้นเราก็ค่อนข้างได้รับกระแสการตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะในมุมมองของคุณดร.องอาจเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกระแสตอบรับในครั้งนี้
ขอบคุณครับนักลงทุนให้การต้อนรับอย่างดีซึ่งเราคิดว่าเดิมจากตลาด MAI ตลาดเล็กมาสู่ตลาดใหญ่
ครับ
อาจจะเจอพี่ใหญ่หลายหลายบริษัทที่ใหญ่กว่าเรา
อืม
เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรเลยแต่ผลปรากฏว่านักลงทุนก็ให้ความสนใจพร้อมๆกับราคาที่เราเคยอยู่
ครับ
MAI เนี่ยราคาไม่สูงเลยพอมาอยู่เซ็ตกลายเป็นว่ายังรักษาเสถียรภาพของราคาได้
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดี เราเชื่อมั่นว่าเราจะได้เรื่อง CG ที่เข้มแข็งขึ้นนะฮะเราเชื่อมั่นว่าจากการเข้าสู่เซ็ตแล้วนะครับสปอตไลท์ก็จะได้เห็นว่าเราเป็นบริษัทอาหารที่เป็นส่วนสำคัญของประเทศไทยเรามาฉายสปอตไลท์ให้มองเห็นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในเซ็ต
อืม
แจ่มชัดมากขึ้นนะครับแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าการเจริญเติบโตในหมวดนี้ของไทยเราแล้วก็ของโลกนะในหมวดอาหารแห่งอนาคตเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นใครจะเป็นเราครับและผมเชื่อมั่นว่าความมั่นคงนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ
และนี่ก็เป็นวิสัยทัศน์นะครับผ่านมุมมองของดร.องอาจ CEO ของบริษัท Sunsweet จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับธุรกิจอาหารนะครับแล้วก็มี business model ที่มีการกระจายโอกาสนะครับการเติบโตในการเจาะตลาดในต่างประเทศหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับหุ้นของ Sunsweet ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะครับในการสร้างผลตอบแทนควบคู่ไปกับการเติบโตของผลประกอบการจากฝีมือการบริหารนะครับการนำทีมของดร.องอาจในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากทราบข้อมูลนะครับหรืออยากให้เราไปเจาะลึกบริษัทจดทะเบียนรายไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับภายใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ผม2คนนะครับชัยรัตน์ พุ่มมาลากับดร.องอาจขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ